อันนี้ไม่มันสะท้อน
ได้ลิ้นสองโหล
ทุกคนปิดไมค์เปิดไมค์ซะใส่ชุดตัวอะไรนะ สาวคนไหน
ทำไมมันอยู่ไกลนักแวะ
แปลว่าคนละคน
อ๋อพี่ยิงคนพี่ยิงเพื่อนในทีม <laughs> โอ๊ย โอ๊ยเริ่มตาไม่ดีแล้ว <laughs> ยังว่ามันไปอยู่ไหนวะ โอ้ยเนาะตอนนี้โตนเจ้าของเด้
เรา
เอา เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกตัวนึงมาอีกแล้วตัวนึง
เฮ้ย
โอ้ พระเจ้า จะไปไหนดีวะ เหมือนเห็นอะไรนะเมื่อกี้นี่ เฮ้ยอยู่มุมนี้มุมนี้มุมนี้
มีเจ๊มี
มุมนี้มุมนี้
เฮ้ย
เอาเริ่มพกปืนพกปืนพกปืน พกไม้เฉยเลย <laughs> ไอ้พกหมัด
ดีฟอย่างเท่เมื่อกี้อ่ะ ดีฟปิดชีพ
โอ้ยเนาะ รถเยอะมาก
เดี๋ยวหักซ้ายหักซ้าย
เจนี่มันดวงดีจริงๆนะ
อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้
เจดวงโคตรดี
อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้
เจชนต้นไม้ให้ดูหน่อย
ตายตัวหนึ่ง
อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้
ตายตัวหนึ่งนะตายตัวหนึ่งนะ ต้นไม้ใช่ไหม
เออนี่ไง
ชนต้นไม้ให้ดูดีๆด้วย
โอ้ฟัก ไปได้เขาดูเขายิงตาย ชนเลยชน
ส่วนแล้วเมื่อกี้
บินผ่านหัวเจอะ
อย่าติดหินเด้อ
นี่ เก็บล็อกแท็กอย่างสวย
เบอร์หยังนะเบอร์สองมาแม่เบอร์สองเฮ็ดหยังอยู่
โอเคเจอที่สอง ลงมาเลย
โอ้
ว้าว
โอ้ย
ลงลง
ไม่อยู่แล้วไม่ยิงเลยนะ
โอ้ยลงไม่ทัน ลงไม่ทันลงไม่ทัน เฮ้ยอันนี้ก็โดนเหมือนกัน <laughs> ทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ยเป็นคนช่วยเก๊เป็นคนช่วยเจ๊
โอ้ตรงนี้เพียบเลย
โดนมาจากข้างล่าง
ตรงนี้เพียบเลย
ตรงที่ พี่พงษ์นอนอยู่อะ ตรงนั้นนั่นแหละที่
เพื่อ ตายหนึ่งคน
เลย
นี่สนใจไปแจมกับเขาด้วยไหม
ลูกกระสุนแหงบ่มีอยู่ เฮ้ยเกาะกระหาย เกาะกับบ่มีแล้ว
เป็นกองอยู่ ว้าว สวยเจ้สวย
แต่มันไม่ล้มมันเราล้ม <laughs>